ฝากปิดพัดลมหน่อย
ปิดให้หน่อย
ปิดพัดลมให้หน่อยครับ
ค่ะ
ขอขวดแอลกอฮอล์ให้หน่อยค่ะขวดสีเหลืองหนึ่งขวดอะค่ะที่อยู่ด้านในสเปรย์ฉีด
นั่งเลยยืนดูเนี่ยง่ายง่ายนะ
ได้นะ ขวดเดียวก็พอค่ะ เดี๋ยวตอนเช้านะคะช่วงเช้าจะพาทำ ขยายเชื้อตัดถ่ายเนื้อเยื่อนะคะแล้วก็เป็นการขยายเชื้อ แต่ว่า ให้ทำก็คือตัดจากเส้นใยลงในวุ้นแล้วก็ตัดจากเส้นใยลงในข้าวฟ่างแต่หมายจะสาธิตทุกกระบวนการก็คือจะสาธิตจากการตัดดอกด้วยนะคะตัวนี้จะไม่ได้ให้ทำ นะคะตัวนี้จะไม่ได้ให้ทำอ่าก็เลยเลยการเลือกดอกนะคะถ้าจะเอามาทำตัวนี้คือเห็ดอะไรคะ เห็ดนางฟ้า อ่ะมีเห็ดลิ้นจือด้วยเห็ดนางฟ้าด้วย
เป็นนางลม
นางลม เห็ดเป่าฮื้อนะคะ เห็ดเป่าฮื้อสีครีมนะคะตอนนี้ ถ้าเป็นเห็ดเป่าฮื้อมีสองแบบมีสองสีถ้าเกิดเส้นใยขึ้นมันจะเป็นจุด หยดหมึกดำๆขึ้นด้านบนนะคะนี่เห็ดเป่าฮื้อ อันนี้ก็เป่าฮื้อเหมือนกันแต่เป่าฮื้อแก่ถ้าแก่แล้วนะคะลักษณะดอกมันจะเป็นลอนๆอย่างนี้แตกปลายแตก นะคะถ้าแก่แล้วจะไม่เอาจะเอาจะไม่เอาเป็นมาทำพันธุ์ นะคะ ตัวนี้เห็นอะไรคะ
หัวลิง
อ่าอันนี้รู้จักดี อันนี้ราคาอะไรคะ
คอน โคนญี่ปุ่น
เอ้ยคนญี่ปุ่นเออ
โคนญี่ปุ่นโคนญี่ปุ่น
เห็ดขอน อันนี้เห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายานางินะคะ ตั้งชื่อใหม่ให้กระโดดเลย ขั้นตอนแรกนะคะถ้าเกิดใครไม่มีห้องห้องตัวนี้นะคะหมายฆ่าเชื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วรอบหนึ่งก็คืออ่า ยู วี นะคะหลอด ยู วี ธรรมดาเนี่ยแหละฆ่าเชื้อประมาณสามชั่วโมงเมื่อวานนะคะก็จะฆ่าตู้ได้นะคะเบื้องต้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ฆ่าเชื้อตัวเองก็ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอุปกรณ์พวกนี้นะคะเข็มเขี่ยเชื้อตะเกียงศึกษาพันธุ์มีนะคะ ซื้อได้เลยตามศึกษาพันธุ์
ขนาดไหนครับเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเขาผสมมาให้เสร็จสรรพแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือยาล้างแผลมันก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อตัวนี้มาเลย นะคะเป็นแอลกอฮอล์ที่ตะเกียงจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเขาจะมีแยกให้เราอยู่แล้วหรือว่าเราอาจจะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะจางเองก็น้ำร้อยลิตรแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปอะไรเงี้ยก็สัดส่วนเองว่าอยากได้แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยยังไงก็ได้แต่คือต่ำสุดจะ ใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเข้าห้อง ฆ่าเชื้อตัวเองนะคะระวังนะคะ ก็ถึงข้อศอกเลยนาฬิกาแหวนถอดออกนะคะเพราะว่าบางทีฉีดแอลกอฮอล์ไม่สามารถที่จะฉีดเข้าไปด้านในได้มันอาจจะติดเชื้อโรคตรงนั้นก็ได้ตอนที่เราทำ ก็ลูบให้แห้งก่อนเข้าตู้เพราะว่าในห้องนะคะ คนที่สายตาไม่ดีระวังนิดนึง ไฟจะสว่างแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นเปลวไฟเดี๋ยวจะขนหายกันหมดนะคะแว็กขนมาในตัว แล้วก็นะคะเราจะจุดตะเกียงไว้ให้แล้วเรียบร้อย จับเข็มเขี่ยเชื้อขึ้นมานะคะจับให้เหมือนปากกาดินสอให้ถนัดมือใครถนัดซ้ายก็จับซ้ายใครถนัดขวาก็จับขวา จากนั้นนะคะเลือกดอกเห็ดให้เอาดอกที่ อ่อนถ้าสองฝั่งนี้ถามว่าอยากได้ดอกไหน
มาก
ดอกบนดอกล่างได้หมดเลยแต่ดอกล่างเริ่มแก่แล้วนะคะมันยังถ้าลักษณะของดอกเห็ดแก่จะ ไปไปไปดอกจะ ขึ้นกระดกขึ้นแต่ถ้ายังอ่อนอยู่มันจะงอลง นะคะเห็ดชนิดอื่นเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นคนญี่ปุ่น
คืองอคนละด้านนะ
ใช่มันจะงอคนละด้านตอนนี้คือถ้าเกิดมันกระดกขึ้นแสดงว่ามันปล่อยสปอร์ออกแล้วมันเริ่มจะแก่แล้วมันก็จะไม่เอานะคะแต่ตัวนี้ดูยากหน่อยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสี ถ้าเกิดอ่อนๆอยู่ก็จะเป็นสีขาวถ้าเกิดเริ่มเหลืองอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเริ่มแก่แล้ว นะคะ แล้วก็เลือกมา
แล้วนี้มันเป็นอะไรครับ หนูแท้
น่าจะ สักอย่างแท้ไม่แมงสาบก็หนู ถ้าเป็นเห็ดตัวนี้นะคะจะตัดง่าย เพราะว่ามันดอกใหญ่เนื้อมันเยอะก็จะตัดง่ายดอกเห็ดนะคะเราจะเอาเนื้อเยื่อดอกเราไม่ได้เอาสปอร์ สปอร์มองไม่เห็นในตาเปล่า ดังนั้นเราตัดไม่ได้เราพูดไม่ได้ว่าเราตัดเอาสปอร์มา มันอาจจะติดมาด้วยเหมือนกันแต่คือเรามองไม่เห็นนะคะตัวนี้คือตัดเอาเนื้อเยื่อ นะคะเป็นการคล้ายๆการโคลนนิ่งเหมือนกันเลยก็คือเอาดอก ถ้าช่อเนี้ยมันมีสองดอกเอาดอกอย่างนี้มา แล้วไปหยอดต่อไป ต่อไปก็จะได้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเหมือนกันเลยก้อนต่อไปที่เป็นอ่า ลูกของตัวนี้นะคะก็จะเหมือนกันเลยถ้าเอาจากดอกเห็ดจะเป็นระยะ เอส ศูนย์ พอ เอส ศูนย์ ลงในวุ้นได้เส้นใยขึ้นเต็มอย่างนี้เอามาขยายต่อ ก็เป็น อ่าตอนนี้ก็จะเป็น เอส ศูนย์ แล้วก็เป็น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆขวดหนึ่งสามารถขยายได้เป็นร้อยขวดนะคะสมมุติ เอส ศูนย์ มาแล้วได้หนึ่งขวด พอ เอส ศูนย์ ขยายเป็น เอส หนึ่ง ได้ร้อยขวด เอส หนึ่ง มาขยายเป็น เอส สอง ได้ร้อยขวดก็เป็นร้อยคูณร้อยคูณร้อยไปเรื่อยๆเขาจะขยายไม่เกิน เอส สี่ นะคะถ้าเกิดเกินนี้ไปยังไม่ชำนาญ เชื้อจะอ่อนแอดอกเห็ดก็จะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็
แล้วเอสไหนดีสุดครับ
อ่อนแอต่อเชื้อโรคต่างๆ เอส สอง จะดีสุดในช่วงระยะเพราะ
เอสสอง
เอส หนึ่ง ก็จะดูการเจริญเติบโตนิดนึงเอาไว้เก็บพันธุ์ไว้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอามาหยอดก็คือจะเป็น เอส สอง ลงก้อนนะคะ ถ้าเอาจากตัวนี้มาเป็นระยะอะไรในลงในขวดอื่นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นวุ้นหรือเป็นข้าวฟ่าง ระยะก็เป็นลำดับต่อไปนะคะ ไม่แยก
มีคำถามหน่อยครับ ตรงรุ่น เอส สอง เอส สาม พอมันเป็นดอกแล้วเราเอามาทำอีกเนี่ยเรานับ
เอาดอกมาทำใหม่ ก็เป็น เอสศูนย์ ใหม่ นับใหม่
เป็นศูนย์ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นับเป็นศูนย์ใหม่ถ้าเอามาจากดอก
ถ้าเกิดว่ารุ่นที่สี่ดอกมันเล็กก็ไม่ไม่ไม่แนะนำเอามาทำใช่ไหมครับ
เราก็ถ้าเกิดเราเลือกพันธุ์เองเราก็คงไม่เอาดอกเล็กมาทำอืม
แสดงว่าก็ต้องควรจะต้องเป็นรุ่นที่หนึ่ง ที่เอามาทำ
ก็ หมายถึงว่าดอกหน้าแรก
ครับ
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาดอกหน้าแรก ดอกเห็ดที่เอามาทำนะคะ จะไม่เอาไปล้างน้ำไม่ผ่านอากาศ ไม่เอาดอกเห็ดตลาดมาทำ จะเก็บจากก้อนแล้วก็มาทำเลย เป็นดอกเห็ดสดนะคะ ไม่ใช่ว่าอ่าจะไปซื้อตลาดแล้วก็มาทำพันธุ์อันนี้ไม่ดีนะคะ ถามว่าทำได้ไหมได้ แต่เชื้อมันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันจะอ่อนแอนะคะ
แสดงว่าเห็ดดึงออกมาจากก้อนก็ไม่ต้องล้างไม่ต้อง
ไม่ต้องล้างค่ะ เพราะว่าเราเอาเนื้อเยื่อด้านในที่ไม่โดนอากาศ เราไม่ตัดเอาด้านนอก เราจะฉีกตัดด้านใน เดี๋ยวมาสาธิตให้ดู
ต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดไหมครับเห็นในที่ดูตัวอย่าง
นะคะ ในวิดีโอใช่ไหมเช็ดก็ได้
ใช่
แต่ว่าปกติเราจะเอาเนื้อเยื่อด้านในอยู่แล้ว มันก็จะไม่โดนเชื้อโรคอยู่แล้ว พวกที่อยู่ด้านนอกก็เอาทิ้ง แต่เพื่อความสะอาดก็เช็ดก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่เช็ดก็ไปแปรรูปต่อได้ <laughs> อันนี้คือเราเอาไปแปรรูปต่อ แล้วก็เลยไม่ใช้แอลกอฮอล์นะคะ จับเข็มขึ้นมานะคะ เผาเข็มให้ร้อนแดงเลยนะคะ เหมือนการทำอะไรทั่วไป สังเกตว่าจะแดงแล้วนะคะ ก็เผาให้ร้อนแดงทั้งก้านเลย ก้านเล็ก ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ เพราะเกิดรีบฆ่าเชื้อไม่หมด ถ้าเป็นด้ามจับก็ผ่านไฟนะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณห้าวินะคะ ให้มันเย็นนิดนึง ถ้าเกิดตัดเลย มันจะร้อนมากเกินไปนะคะ เชื้อก็จะตายได้ เนื้อเยื่อจะตายได้ บริเวณที่ตัดง่ายจะเป็นบริเวณนี้ก็คือ โคนกับดอก เนื้อจะนุ่มสุด ถามว่าตัดก้านได้ไหมได้ ตัดด้านบนได้ไหมได้ แต่ที่ตัดง่ายจะเป็นบริเวณนี้นะคะ ถ้าเป็นดอกเห็ดโคนญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเอาได้หมดเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะตัดก้านนี่แหละ เพราะก้านมันยาวนะคะ ก็ตัดได้หมดเลย ก็คือฉีกเอาด้านใน ตัวนี้เหมือนกัน ก็ฉีกเอาด้านในแล้วก็ตัดเอาเนื้อเยื่อด้านในเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นหด หด <laughs> เราพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ถ้าเป็นเห็ดหูหนูนะคะ หูหนูจะบางมาก ลอก ค่อยๆลอกเอาผิวด้านบนออก แล้วก็เอาเนื้อด้านใน เนื้อด้านในเหมือนกันนะคะ ก็คือใสๆ หูหนูจะเป็นเห็ดที่ทำยากที่สุด เพราะว่าผิวมันบาง แต่ถ้าเป็นเห็ดที่ทำง่ายสุดเลย ตัวนี้เลย เป่าฮื้อนะคะ
เห็ดฟางอะคะ
เห็ดฟางก็ทำง่าย เห็ดฟางจะเอาดอกตูมมาทำจะไม่เอาดอกบาน เพราะดอกบานก็จะปล่อยสปอร์แล้ว สังเกตว่าจะเอาเนื้อเยื่อที่อยู่ด้านในที่ไม่โดนอากาศตรงนี้นะคะ ตัดได้หมดเลย มันจะกว้างมากถ้าเป็นเห็ดตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเห็ดชนิดอื่นก็ ค่อยๆนะคะ แงะขึ้นมา ถ้าบอกว่ากรีดมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันกรีดยากนะคะ ก็จิ้มขึ้นมาเลย พยายามให้มันมีแผลน้อยที่สุดยิ่งดี อย่าให้มันบอบช้ำเยอะนะคะ สำลีนะคะหนีบไว้ที่นิ้วก้อยนะคะ ฝั่งที่จับกับเข็ม แล้วก็ลนปากขวดนะคะฆ่าเชื้อปากขวดก่อน แล้วก็ใส่เชื้อเข้าไปนะคะ วางแค่นี้พอจบนะคะลนปากขวดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดแค่นี้เองเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าทำเร็วยิ่งดี แต่ว่าตอนที่ใส่เชื้อพยายามอย่าให้โดนบริเวณคอขวด บางคนอาจจะลนคอขวดไม่ดี เชื้ออาจจะเข้าไปก่อนแล้วมันจะเกาะบริเวณคอขวด ถ้าเกิดเราไปสัมผัสกับคอขวด มันก็จะเกาะเข้าไปด้านในด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเป็นแรงงานพม่าที่เขาทำหัวเชื้อขายไม่ถึงวิเขาได้สามขวด เร็วมาก ตึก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 นะคะทำเรานี่มองไม่ทันเลยนะคะ บางคนทำมาแล้ว ติดเชื้อ ได้ทั้งเชื้อเห็ดได้ทั้งเชื้อแบคทีเรีย นะคะ ด้านล่างคือแบคทีเรียนะคะ มันจะแบ่งชั้นกันชัดเจน ถ้าเป็นวุ้นสะอาดก็จะเป็นสีใสประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวนี้ข้างล่างก็คือแบคทีเรีย มันจะชัดเจนเลย
แล้วแล้วขวดนี้ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ แม้แต่จุดเล็กๆ
ต้องทิ้งเลย
จุดเดียวเราถ้ามองเห็นแล้วเราก็คัดแยกเลย ถ้าแม่พันธุ์ติดเชื้อโรค ก้อนทุกก้อนที่หยอดไปมันก็ต้องติดเชื้อโรคตามนะคะ บางทีมันอาจจะสปอร์ฟุ้งไปหมดแล้ว ถามว่าบริเวณนี้อาจจะไม่ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่มี เพราะมันไม่ได้แสดงตัว แต่มันอาจจะกระจายไปหมดแล้วนะคะ แต่เราไม่เห็นแค่นั้นเองนะคะ ติดนิดเดียวก็ไม่เอาคัดแยกทิ้งเลย ถ้าเป็นเส้นใยนะคะ ขวดขวดแรกจะไม่ได้ทำเนื้อเยื่อนะคะ ขวดต่อไปคือเราจะได้ทำเอง ตัวนี้น่าจะเป็นฮังการี นะคะ เส้นใยเห็ดที่สวยจะเป็นประมาณนี้ฟูนะคะ สวยใส แต่ตอนนี้เริ่มแก่แล้ว มันขึ้นตะปุ่มตะป่ำขึ้นตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตัวนี้คือการออกดอก นะคะ เห็นไหมเป็นจุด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 ตัวนี้คือการออกดอกของเห็ดนะคะ ถ้าออกบนวุ้นมันจะไม่ได้ออกเป็นดอกเลย เพราะว่าอาหารมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้ออกเป็นแบบนี้ มันก็จะออกเป็นตะปุ่มตะป่ำนี่คือการออกดอกของเห็ดแล้วนะคะ ก็เริ่มแก่แล้วแล้วถามว่าตัดได้ไหมได้ แต่ไม่ค่อยดี นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นี่กำลังดีเลยนะคะ เส้นใยเพิ่งขึ้นเพิ่งทำไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสม ถ้าเป็นตัวนี้ประมาณเจ็ดวันถึงสิบห้าวัน จะเต็มวุ้น ถ้าเป็นเห็ดพวกนางฟ้านางลมนะคะ ทั่วไปก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้าวัน พอเต็มเสร็จแล้วไม่ได้ขยาย หรือขยายเลยยิ่งดี แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรายังไม่ได้ทำก้อน ยังไม่ได้ขยาย แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นได้เป็นปีนะคะ เป็นการหยุดชะงักการเจริญเติบโตของเขาได้
ช่องฟิตนะครับหรือว่าตู้เย็นธรรมดา
ฟีดตายเลยค่ะ ช่องช่องธรรมดาช่องแช่ผัก นะคะ
พอเข้าพอเข้าตู้เย็นแล้วปัญหาเรื่องเชื้อมันแก่ก็ไม่เกิดใช่ไหม
ระยะนี้จะเป็นระยะที่เหมาะสม อ่าถามว่ามันถ้าเกิดตู้เย็นบางทีอาจจะไม่ได้เย็นมาก อาจจะมันจะค่อยๆไป หมายถึงว่ามันไม่ได้หยุดเลย
อืม ก็ยังมีการเจริญเติบโตอยู่
ใช่ มันก็ยังมีการเจริญเติบโต แต่มันจะช้า นะคะ แต่ถ้าเกิดตู้เย็นเย็นมากเกินไปเหมือนช่องฟิต เย็นเกินไปมันก็ตายเหมือนกันใช่
ตาย
ค่ะถ้าเราจะเอามาต่อเชื้อใหม่เราออกมาวางไว้นานไหมคะถึงว่าจะต่อ
ก็ให้มันอยู่อุณหภูมิห้อง จับแล้วมันเย็นเท่ากับอุณหภูมิธรรมดา แล้วก็ขยายได้เลย ระยะนี้จะเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุด สังเกตเส้นใยมันจะฟูสวย แต่ถ้าเกิดอันแก่แล้วมันจะ ดูหนาๆดู อ่า ตัวเนี้ยจะตัดง่าย ถ้าเกิดอ่อน ตัวที่แบบแก่แล้วมันจะผสานเส้นใยกันแน่นเลย จะตัดยากนะคะ ขวดนี้ขวดหนึ่งขยายได้ขวดวุ้นประมาณร้อยขวด นะคะ ก็จะได้เยอะ ตัดประมาณหนึ่งคูณหนึ่งตารางเซนนะคะ ขวดนี้เขาขายประมาณร้อย หนึ่งร้อยบาท ขวดนี้ขายแปดบาท เพราะอะไร
เพราะอันนี้มาขยายได้ไอ้นั่นได้เยอะ
นี่ขยายได้เยอะ
อ่า ใช่ นะคะ แล้วตัวนี้เก็บได้นานด้วย สาเหตุที่ไม่ตัดจากดอกลงในข้าวฟ่างเลย เพราะว่าถ้าเกิดมันติดเชื้อจะมองได้ยาก สองคือเขาจะเลี้ยงเส้นใยไว้ดูก่อน ว่าเส้นใยมันดีจริง ถึงเอาไปขยายลงในตัวนี้ เพราะตัวนี้สำหรับหยอดลงในก้อนแล้วนะคะ ก็เลยเลี้ยงใส่วุ้นไว้ก่อน เลี้ยงดูการเจริญเติบโตของเส้นใยก่อน บางตัวอาจจะขึ้นบาง เส้นใยบาง บางตัวอาจจะขึ้นเส้นใยหนา ก็ได้ บางตัวอาจจะติดเชื้อ จากดอกมาก็ได้เหมือนกันนะคะ คือจะเลี้ยงใส่วุ้นไว้ก่อน มีคนนึงเมื่อวานที่ถามไปว่าถ้าเกิด ทำแปะวุ้นสองฝั่ง นะคะ เราจะมองเส้นใยได้ยาก สังเกตว่าด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้ กับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดมีวุ้นสองฝั่งเลย เราก็จะเห็นแบบนี้ แต่เราจะไม่เห็นเส้นใย ใช่ไหมคะ อ่า ทางที่ดีเคย เนี่ยประสิทธิภาพดีที่สุดแล้ว เอาไว้ฝั่งเดียวพอนะคะ อ่า ขวดที่เราจะได้ทำนะคะ ต่อไป ทั้งหมดจะได้ทำสองขวด ทำเหมือนกันเลย จับเข็มขึ้นมานะคะ เผาเข็มให้ร้อนแดงทุกครั้งนะคะ เพราะว่า ในกรณีที่เราทำเห็ดคนละชนิดกัน สปอร์มันก็จะไปแย่งอาหารกันกินนะคะ เราต้องฆ่าให้หมด
อุปกรณ์ที่ใช้นี่คือสิบสามอันมีหมดเลย
มีหมดค่ะ
ไอ้เข็มนี่ด้วยใช่ไหม
เข็มเขี่ยเชื้อตะเกียงมีค่ะ ก็หนีบสำลีไว้เหมือนเดิม ห้ามวางสำลีเด็ดขาด เพราะว่าอันนี้ใหม่จะให้ทำตามเลขที่ บางคนอาจจะ ช่วงแรกๆ เลขที่แรกๆวางสำลี แล้วเลขที่ท้ายๆก็ติดเชื้อโรคกันหมดเลย พอเลขที่แรกๆสะสมเชื้อโรคไว้ให้นะคะ ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ค่อยออกมา อย่าให้โดนคอขวดนะคะ โดนปากขวดแล้วปิดสำลีเหมือนเดิม อ่า นี้ลืมแกะ แล้วก็ใส่ขวดได้เลยนะคะ สำลีมาจับสำลีออกมานะคะ เสียงอะไรอะ ล้นปากขวดนะคะก็ใส่เชื้อเข้าไปเส้นใยนะคะให้อยู่ด้านบนสีขาวให้อยู่ด้านบนถ้าเกิดเอาเส้นใยประกบกับหน้าวุ้น เส้นใยก็จะเดินไม่ได้มันก็จะตายนะคะต้องเอาเส้นใยขึ้นด้านบนสีขาวขึ้นด้านบนอย่างนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วถ้าเกิดในกรณีที่มันมีน้ำ นะคะก็เอียงขวด ค้างไว้อย่างนี้นะคะไม่ให้น้ำไปท่วมเนื้อเยื่อ นะคะก็รอจนกว่าเส้นใยจะขึ้นเต็มหรือถ้ากรณีที่เรารีบเส้นใยยังขึ้นประมาณนี้ จะใช้แหละก็ขยายได้เหมือนกันแต่มันได้น้อย นะคะ
อันนี้อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองแล้วใช่ไหมฮะ
ถ้าในกรณี
เพราะเราเอาออกมาจากตัวนั้น
ถ้าในกรณีขวดเนี้ยเขียนว่าสองก็เป็นสามขวดที่ต่อไปก็สามถ้าในกรณีขวดนี้เขียนว่าหนึ่งตัวต่อไปก็เป็นสองก็คือเป็นลำดับต่อไปนะคะแต่ขวดนี้ไม่ไม่ได้เขียน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะไหนแล้ว
ก็จะมีรุ่นสองประมาณร้อยขวดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราขยายทุกขวดนะ
อ่า
อือฮึ
แต่บางคนไม่ค่อยขยายทุกขวดหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเราทำในครัวเรือนที่บ้านอะ
เยอะมาก
ขวด ขวดข้าวฟ่างขวดหนึ่งหยอดได้ประมาณสามสิบก้อน อืม ก็คำนวณไปว่าเราจะหยอดเท่าไหร่
เชื้อได้กี่วันเนี่ยครับ
ตัวไหนคะตัวเนี้ยเดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่ง
ใช่เดือนหนึ่งแล้วเราไม่ได้เข้าตู้เย็นก็จะแก่แล้ว
มันมีเทคนิคในการตัดเนื้อเยื่อยังไงฮะในขวดหนึ่งให้ให้ให้ได้
ให้ได้ร้อยขวด
มากที่สุด
ก็ค่อยๆตัดเรียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า ไล่ด้านในสุด
ไม่ได้ไล่ด้านในถ้าคือถ้าตัดตรงตรงบริเวณเนี่ย ผิววุ้นมันจะเยอะแล้วมันจะตัดง่ายกว่าแล้วก็ค่อยไล่มาเรื่อยๆสังเกตว่าเราจะไม่ตัดเอาตรงกลางตรงที่เราเอาเชื้อมาขยายเพราะตัวเนี้ยเป็นเชื้อเก่า สังเกตว่ามันจะมีนูนๆขึ้นมานี่คือเชื้อเก่าเราจะไม่เอา
นี่ไม่เอาเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะมันจะแก่แล้วถ้าเราเอาไปขยายอีกรอบมันก็ต้องมันก็ยิ่งแก่เข้าไปอีกเราจะเอาขยายเอาเส้นใยที่มันมาใหม่ใช่ที่มันขึ้นใหม่
บริเวณรอบ
นะคะ เทคนิคนี้เหมือนจะง่ายแต่ว่าการติดเชื้อก็ง่ายเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครไม่มีห้องก็เอากล่องกระดาษก็ได้ทำกางมุ้งในบ้านแล้วก็ทำในมุ้งก็ได้นั่งทำในในบ้าน
ไฟไหม้มุ้ง
อ่าแต่ไม่ใช่ว่าฉีดแอลกอฮอล์
ๆมุ้งไหม มุ้งไหม
<laughs> ฟุ้งนะคะก็มีคนทำเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่เขาไม่ไหม้นะ <laughs> ทุกครั้งนะคะจะลนก่อนเปิดก่อนปิด อันนี้เหมือนกันถ้าเป็นข้าวฟ่างนะคะเช็คนิดนึงเขย่านิดนึงเพราะว่ามันเป็นก้อนตัวนี้มันจะเดินไปทุกเม็ดนะคะมันจะต่างกับวุ้นวุ้นจะเดินแค่ผิว แล้วก็ลนปากขวดนะคะ กะว่าใส่แล้วมันอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วให้ชิดขวดด้านนอก ถามว่าเอาฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหนออกข้างนอกได้หมดเลยนะคะอาจจะเอาวุ้นออกด้านนอกก็ได้หรือเอาเส้นใยออกด้านนอกก็ได้เพราะตอนนี้มันเดินไปทุกเม็ดอยู่แล้วแต่ที่เราให้มันมาอยู่ขอบขวดด้านนอกที่เรามองเห็นเพราะเราจะได้สามารถดูได้ว่าอ่ามันเกิดจาก
เริ่มเดินแล้ว
เห็ดของเรามันเดินยังไงกี่วันเดินนะคะถ้าเกิดเอาเชื้อใส่ตรงนี้แต่มันเดินขึ้นด้านหลัง ก็ต้องเอาทิ้งแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้แสดงว่าไม่ใช่เชื้อของเราแล้วนะคะเพราะลักษณะของลาดำลาเขียวมันจะเดินเป็นเส้นใยสีขาวเหมือนกันช่วงแรกๆบางทีมันอาจจะแสดงสปอร์ช้าแล้วเราอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นเชื้อเห็ดของเรานะคะถ้าเกิดเราเอาไว้ตรงกลางแล้วเรามองไม่เห็นนะคะกรณีนี้ก็เลยเอาออกมาติดขวดด้านนอกจะได้เห็นว่าเส้นใยมันเดินจากตรงนี้มันคือเชื้อของเรานะคะ
หันด้านไหนครับ
ด้านไหนก็ได้ค่ะถ้าเป็นขวดข้าวฟ่าง
ครับ
โอเคค่ะเสร็จแล้วมีใครสงสัยอะไรไหม
ครูหมายถ้าเกิดเราทำนี้เราก็ต้องนึ่งสองรอบนะครับรอบแรกสมมติเรานึ่งหกสิบขวดนะครับก็คือการนึ่งเพื่อทำวุ้นเพื่อเอาเชื้อเห็ดไปใส่
ง่ายๆ
แล้วพอเห็ดมันเดินเส้นใยเต็มหมดหกสิบขวดแล้วก็ต้องนึ่งอีกหกสิบขวดเพื่อเอา
เราก็นึ่งพร้อมกันก็ได้
เอาเชื้อ เก็บไว้ได้ครับ
หมายถึงว่านึ่งข้าวฟ่างกับนึ่งวุ้นใช่ไหมคะ
วุ้นนะครับ
ไม่นึ่งนะ เขาเขาบอกว่า
ที่เพาะเชื้อแหละ
ใส่
ใส่เชื้อแล้วจะไปนึ่ง
ใช่
ตายนะคะ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่ารอบแรกอ่ะมันมันแบ่งเป็นสองสองสอง
เราก็นึ่งพร้อมกันเลยก็ได้วุ้น
ฮะ
แล้วก็เก็บไว้ก่อน ก็ได้
เก็บไว้ใช้
วุ้นเก็บไว้ได้นะคะแต่ว่า
เก็บไว้ได้
ถ้าเก็บไว้นานมันจะเริ่มติดเชื้อมันจะเริ่มมีแมลงตัวเล็กเข้าไปได้แต่ถามว่าเก็บได้ไหมได้ก็คือ
อายุ อายุมัน
เดือนนึง
เก็บบริเวณในสะอาดได้ค่ะเดือนนึงสองเดือนได้แต่พยายามเก็บไว้ในที่ที่มันสะอาดวุ้นที่ยังไม่ใช้เพราะว่า
แล้วอุณหภูมิอะฮะ
อุณหภูมิห้องเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เลี้ยงมาในอุณหภูมิห้องจนกว่าเส้นใยขึ้นเต็มแล้วค่อยเอาไปเข้าตู้เย็นถ้าเกิดในกรณีที่ไม่ใช้แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเต็มแล้วจะขยายเลย ยิ่งดีนะคะยิ่งดีเลย แต่ถ้าเกิดขึ้นเต็มอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้ เพราะมันขึ้นสวยแล้วอะไรเงี้ย เก็บเข้าตู้เย็นเลย พอจะใช้แล้วก็ออกมาตัดแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ย พอแล้วเอาเข้าตู้เย็นใหม่ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องทิ้งเลย
เขาดูยังไงครับว่ามันสวยไม่สวยครับ
ก็เส้นใยขึ้นฟูหนา เนี่ยค่ะสวย อย่างนี้แต่ตัวนี้เริ่ม ขึ้นอยู่กับว่าอาหารวุ้นด้วยนะไม่ใช่ว่าทำไมมันไม่เดินขึ้นข้างบน เพราะอาหารวุ้นไม่มีมันก็เลยไม่เดินขึ้นสังเกตว่าตัวเนี้ยมันจะวุ้นมันจะ
เต็ม
เต็มอ่าวุ้นตัวนี้จะแค่ครึ่งเดียว
นี่อยู่ที่การเอียงขวดใช่ไหม
อ่า ใช่อยู่ที่การปริมาณวุ้นที่ใส่การเอียงขวดด้วยแต่เนี่ยเอียงขวดมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าระดับโตมันเท่ากันแต่ขึ้นอยู่กับที่ว่าบางคนตักน้อยตักมาก มันก็เลยไม่เท่ากันนะคะ
ข้าวฟ่างเนี่ยถ้าเรานึ่งไว้แล้วเรายังไม่ใส่เชื้อเนี่ยเราทิ้งไว้ได้นานเท่าไหร่
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
มันก็มีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้ายิ่งดีก็คือ นึ่งเสร็จแล้วก็ใช้จะดีกว่า เพราะว่ามันเพิ่งสะอาดใช่ไหมคะถ้าเกิดทิ้งไว้นานแมลงหรืออะไรต่างๆมันตัวเล็กมันมองไม่เห็นมันอาจจะเข้าไปได้ถามว่าเราปิดแน่นไหมแน่น นะคะเหมือนก็เราเลยเราก็ยังปิดแน่นมันก็ยังเข้าได้ใช่ไหมคะตัวนี้ก็เหมือนกัน สงสัยอะไรไหมคะ เดี๋ยวทำเลยเรียงตามเลขที่
เชื้อเชื้อเชื้อที่ขึ้นเต็มแล้วถ้าเกิดเก็บไว้ในตู้เย็นนี่ต้องคุมที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ ถึงจะเก็บได้นาน
ก็ อุณหภูมิตู้เย็นธรรมดาค่ะ ไม่เกิน อ่า เย็นไม่เกินลบติดลบนะคะ ถ้าเป็นช่องธรรมดามันก็จะน่าจะอยู่ที่แปดเก้า
ห้าหกองศานี่
ใช่ประมาณนี้ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ติดลบถ้าติดลบเหมือนช่องแช่ฟรีซมันก็ใจเย็นมากเกินไปซึ่งยังก็ตายได้ แต่ถ้าเป็นพวกเห็ดหอมเห็ดอะไรอาจจะได้ นะคะ
มันแดงแล้วใช่ไหม
อันนี้จะทำไง นะ
เดี๋ยวนะ จะหยิบยังไง
ใช้นิ้วก้อยหนีบนะครับ
ไม่ไม่หยิบตรงเนี้ยหยิบขวด
ครับ
มันบางเกินเหรอมั้งมัน
ลนลนปาก
มือ
ตัดตัดตัดที่หน่อย
แล้วครับ
มือสั่นอะ
สงสัยแถวไหนมันบางเกินอ่ะผมไม่เป็นชิ้นอ่ะ
นะคะ
อ๋อ แย่
มันจะขูดเลยไหม
ขอบคุณมาก
มันไม่ตัดเป็นชิ้นอะ
แล้วนี่เราไปห่อผิดไหมห่อประหลัดผิดไหมครับอาจารย์
มันไม่ออกมา แบบนี้ได้ไหมอะ
ได้ค่ะ เลขที่เท่าไหร่แล้วนะ
ลนกันครับ
โอ้
สิบเจ็ดค่ะ
ขั้นตอนนี้จะลืมมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ
สิบแปดมารอเลยนะคะ
วุ้นมันอยู่ด้านไหน อยู่ด้านนี้ใช่ไหม
อืมครับ
จะได้ไม่เครียดค่ะ
<laughs> เครียดกว่าเดิม ไปข้างล่าง
ไม่ต้องไปกลางอะไรก็ได้ค่ะ
แล้วมันจะลงยังไงมันติด
ปัดซ้ายปัดขวาค่ะ อย่าเอาเข็มจิ้มลงไปหน้าวุ้นค่ะให้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขนาดนะคะให้ตัวเข็มมันขนาดกับวุ้นค่ะ
ตัวเข็ม
โทษนะคะ
ยังไง
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อ่า ปัดซ้ายปัดขวาไปเดี๋ยวก็หลุดค่ะ ค่ะเสร็จแล้วถุงมือใส่กินเขียนชื่อให้เรียบร้อยค่ะแยกที่ต่อไปเข้ามาเลยมาสิบเจ็ด ค่ะ สิบแปดมาสิบแปด
เก้ารอเลยนะ
ได้เลยอ่ะ
มาที่ตู้นี้ก่อนค่ะ ไปดูเพื่อนตู้นี้ก่อน
อุ้ย ตาย
เราดูเพื่อนตู้นี้ค่ะ
ลืมลบเข็ม
อย่าเครียดค่ะ
<laughs> กำลังเครียดเลย
ล้นปากก่อนนะคะ อ่าล้นปากขวดหัวเชื้อก่อน โอเค มองไม่เห็นแล้วค่ะพี่ ต้องใช้ใจมอง
โอ้โห
จับปากขวดขนาดนั้นล้นไฟพอขวดไหมค่ะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดตอนจับตอนแรก
อ่าแล้ว ระวังเข็มนะโดนปากขวด
เดี๋ยวนะ
มือสั่น
ลง
Always think you
ตัดยากนะคะ
อย่าเครียดสิคะ ถ้าเรานิ่งๆอะค่ะ เราจะตัดง่าย ถ้าเรายิ่งกดดันมันจะยิ่งมือสั่น
มีแมงวันอยู่ข้างในนะฮะ
เห็นละเห็นตั้งแต่ตอนเข้ามาละ
หยุดเลยใช่ใช่
กลัวกลัวออกไปตู้นี้จะติดเชื้อเยอะสุดละ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ อยู่ที่เทคนิค
โอ้ยจะหยิบ
เข้าฟ่าง
แล้วเราจะคัดเหรอครับ
ยังไงอะ
ได้ไหม
ไม่ถึงมือสั้นค่ะ
แล้วหลังต้องหยิบมาเตรียมก่อนค่ะ
มือสั้นค่ะ
เราต้องหยิบหยิบเตรียมมาก่อนนะคะ
เขาต้องเขย่าก่อนใช่ไหม
ใช่ เข้าฟ่างเขย่าก่อนนะคะ ตัดเลย ใช้ได้ค่ะหลุดก็ใช้ได้ค่ะจิกขึ้นมาค่ะ
อืม
อ๋อปุ๊บตวัดปั๊บนั่นไงง่ายง่ายค่ะ
โอเค อ๋อ
เชื้อไฟหมดแล้วเอาออกมาหมดเลย
<laughs> มันไม่ลง โอเค
ยังยังไม่แน่นเลยแค่เสียบกดธรรมดา อะไร
โอ้โห
อัดแน่นๆนิดนึงค่ะ
พอแล้วครับอืม
ต้องโทษคนอัดจุกนะคะ
หยิบตัวสั้นมาด้วยโอเค
ไปแอลกอฮอล์เยอะ
เรียบร้อย
หมุนเข็มหมุน